ละเอียดมาก แล้วเหยียบโดนจ๊อบรู้สึกยังไง อ่ะเรียบร้อยเจอเอ้แดนเจอร์โดนก๊อป นี่เรามาก๊อปกันต่อหน้าเจ้าของแบรนด์เลยครับ ไอ้ช่างมันไหนวะ
นี่แม่งดูงานแม่งแบบว่ามัน มันละเอียดจริงๆครับแล้วก็ แล้วก็ไซส์ขนาดขนาดขนาดของตัวเหยื่อ
เฮ้ยหยิบเอามาดูเลย
เนี่ยครับด้วยด้วยด้วยขนาดของตัวเหยื่อที่มันออกมาจาก ซี เอ็น ซี มั่นใจได้ว่าคือมันเท่ากันทุกตัวครับแล้วก็เหลือองศาที่เราจะเจียแค่ตรงนี้เองครับจากเนื้อไม้นี่แบบ เรียบมากแล้วก็ ไวมากครับ
นี้ใช้ความไวแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ไวมากแล้วแบบ
ชื่อบริษัท
ชิว
สนใจเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับติดต่อได้ที่ ชิวชิวอินเตอร์ มั่นใจกับบริษัทนี้มาก
ผมยังอึ้งอ่ะคือแบบว่า เฮ้ยอะไรวะ คือ
เออสัมภาษณ์เจ้าของโรงงาน
คือ คือเหลามือคือเหลามืออ่าตัวเนี้ยด้วยการขึ้นแบบจากมือมาครับจากมือมาแล้วก็เอามาเขียนแบบสแกนแล้วก็กัดจากเครื่องชิวชิว ซี เอ็น ซี เนี่ยครับ จากที่พี่หนึ่งกำลังจะเอาไปลงที่โรงงานฮันเตอร์ครับ สวยมากครับแล้วงานละเอียดแค่ตัดปรับแต่งนิดหน่อยก็คือกระดาษทรายนิดหน่อยก็โอเคแล้วครับแล้วก็ตัดออก
ไอ้ไอ้ที่หักสองอันนั้นมันกบกันจนผุแล้วนะ
ใช่
ใช้เวลาไป สองนาทีห้าสิบเจ็ดวิ
เท่ากับแปดตัวนี้เฉลี่ย ต่อหนึ่งตัวประมาณ สามสิบสี่สิบวิประมาณนั้น
ได้งานแปดตัว อันนี้ก็ คุณแป๊กนะคะ
แต่ของโรงงาน
<laughs>
เก่งเลย เก่งเลยอัจฉริยะเขียนโปรแกรมเองด้วย
มันจะมออัจฉริยะอัจฉริยะมาก
เก่งมากเลย
ก็นานิกอามันโดฝากหน่อย
แล้ว ออก ผมว่าผมมั่นใจสำหรับเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับเพราะว่างานด้วย ด้วยด้วยด้วยออกมาจากคอมพิวเตอร์จริงๆที่เขียนจากทุกโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น มันเท่ากันนะครับคือเราไม่ต้องมานั่งว่าเอาเวอร์เนียวัดว่าตัวนี้ สี่จุดห้า นะตัวนี้ ห้า เซนอาจจะเกินหน่อยแต่ตัวนี้คือมันเท่ากันทุกตัวแล้วก็งานละเอียดเหมือนเหลามือออกมาแล้วเราจริงๆเหลามือผมไม่รู้ว่าจะได้เท่านี้หรือเปล่า
ความละเอียดเป็นไงไม่ต้องขัด
นะครับความอ่าความละเอียดมันต้องขัดเลยปรับแต่งนิดหน่อยเรื่องใต้ท้องหรือว่าตอนที่ตัดแค่ตรงนั้นเองครับแล้วงานออกมาดีมากแล้วไว
Action เป๊ะ
action เป๊ะครับนานาที่นานาที่มองมองอยู่ว่าอยากจะผลิตงานแบรนด์ของตัวเองโทรมาคุยกับเฮียหนึ่งได้ครับหรือว่า
หรือว่าอยากได้ ซี ซี
ใช่หรืออยากได้ ซี เอ็น ซี ก็ติดต่อมาที่คุณแป๊กหรือว่าอ่า inbox ไปคุยกับพี่หนึ่งฮันเตอร์ได้เลยครับ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงนานาหลายๆคนที่อยากจะได้เป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับแล้วแค่ว่าทางที่โรงงานที่หนึ่งเนี่ยจะมี ซี เอ็น ซี เครื่องใหญ่แล้วว่าต้องผลิตเป็นกันทีเป็นพันตัวหมื่นตัวไม่ใช่นะครับเปลี่ยนความคิดใหม่ครับร้อยตัวสองร้อยตัวก็รับผลิตครับ นะครับ เจ้าของโรงงานครับหนึ่งแฮนเตอร์ โอเคครับ
โอเคค่ะ
สวยจริงผมผมโคตรชอบเลย
นี่เราเคลียร์เคลียร์ปุ๊บเราก็เดินลวด
สวยจริง ใช่สวยครับ
ไปได้เลย
เนียนเลยครับงานอันนี้เป็นแดนเซอร์นะครับ
งานจอใบ ส่วน
แดนเซอร์ครับ
ส่วนกอล์ฟรู้สึกไงครับ
คือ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 นั่งเหลามือกว่าจะได้ก็คือวันนี้มาสองนาทีกว่าเสร็จแปดตัวครับ ผมอึ้งเลยวันนี้ <laughs> สุดๆครับ
โอเค
Don't stop. You make me wanna say, oh, oh, oh my God. We gotta fight. Oh, baby, baby. Ooh.